สวัสดีครับทุกท่าน เรามากิน ตำมะม่วงกันนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ มะม่วงตามเคย ตำมะม่วงเจ้านี้อร่อย ไม่รู้จะกินอะไรครับ กินกับข้าวอยากกินพวกเปรี้ยวๆเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไหวแล้วเผ็ดเกิน ร้านไหนวะ สั่งไม่เผ็ดแล้วได้เผ็ดขนาดเนี้ย
ก็ ตลาดนัดไง แต่ว่าแล้วแต่เราสั่ง ครับ
ยังไงหนูก็ชนะเพราะว่าเหลือแค่คนเดียวแล้ว
กินข้าวก็เบื่อ ตำมะม่วงดีกว่า <coughs>
หนูชนะ
กลับบ้านเลย
เมื่อกี้เราเป็นภาษา มันเป็นภาษา ส่วนมันเนอร์ส่วนมันเนอร์ส่วนมันเนอร์
อร่อยมากเลยครับ
บ๊ายบาย
เด็กนี้
โรงพยาบาลผีสิง
ที่ผมชอบกินมากที่สุดก็คือ
โรงพยาบาลผีสิงนะที่อื่นแล้วเคยไปสำรวจแม่น้ำแล้วก็เจอดี
ส้มตำ ยำอะไรพวกนี้แต่ต้องปลาร้าไม่เหม็นนะครับ ถ้าปลาร้าเหม็นเนี่ยเรียบร้อยเลย
รู้ไหมใครเจอดีพี่บอส
ถ้าเจ้าไหนปลาร้าเหม็นก็
ไม่ได้หรอกพ่อเชื่อหนูเถอะ
เจ้าไหนปลาร้าเหม็นก็เรียบร้อยแต่นี่เจ้านี้ไม่เหม็น
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้เลย
อร่อย
หมายถึงว่าแบบเสียงรบเร้ารบกวนตอนเนี้ย
นี่เธอกำลังถ่ายอะไรอยู่เนี่ยในมือเธอไม่เห็นมีกล้องเลย
เข้าใจปะ
ไม่เป็นไร
อร่อยมาก มัน <coughs> เป็นธรรมชาติดี
เธอในห้องนี้อ่ะมันมี กุญแจอยู่
ทำไมเอาไม่ได้
เอ๊ะ น้องเจมส์สั่งอะไรลูก
พ่อ
79 บาทครับ
ให้นะ
เอาอ้อน
มีกุญแจ มันจะมีกุญแจ
เออ
โค้กไง
อือหืออร่อยมาก
เราเจอกุญแจดอกนึง
คน อือหือ
เรามีกุญแจอีกสองดอกจ้า
อืม
เดี๋ยวเราไปช่วยเดี๋ยวเราไปช่วย โอ้โหเราไม่ช่วยแล้วเราไม่ช่วยพวกเธอแล้ว เราไม่ช่วยพวกเธอแล้วนะ
อืม
เพราะเธอโดนปีศาจตักตักตัก
คน ดู อือหือ
พวกเธอโดนปีศาจกินเด่น
จ้ะ
เจ้านี้ใช้ได้เลย
เออ
ทุกคนอย่าพูดมากเลยป้ากินส้มตำเหมือนกับแซ่บ
อืม
เรามีกุญแจ
น้ำแข็งด้วยเปล่าจ๊ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฝากติดตามผมด้วยนะครับ
เราเปิดเองเราเปิดเองเราเปิดเอง
ขอบคุณครับสวัสดีครับ